ในเช้าหนึ่งที่เงียบสงบของเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2520 ณ แผ่นดินที่เต็มไปด้วยประเพณีและความหวัง เจ้าฟ้าหญิงพระองค์หนึ่งถือกำเนิดขึ้นมา โดยไม่มีใครคาดคิดว่า วันหนึ่งเธอจะกลายเป็นศูนย์กลางของคำถามระดับชาติเกี่ยวกับชะตากรรมของราชวงศ์ไทย พระนามสิริวัณณวรี มีความหมายว่า เครื่องประดับแห่งเมืองอันเป็นสิริมงคล นั่นไม่ใช่เพียงนามตามโบราณราชประเพณี แต่เป็นภาพสะท้อนแห่งความคาดหวัง ความสง่างาม และพลังลึกลับที่แฝงอยู่ตั้งแต่แรกเกิดในดวงชะตาตามโหราศาสตร์ไทย มีการกล่าวว่าพระองค์ทรงเกิดภายใต้อิทธิพลของดาวศุกร์และดาวพฤหัสดาวแห่งศิลปะ ความเมตตา และการเรียนรู้ ซึ่งจะกลายเป็นเส้นทางชีวิตที่พระองค์ดำเนินมาในภายหลัง ต้นไม้ใดจะสูงได้ ต้องเริ่มจากการหยั่งรากให้มั่นก่อน สุภาษิตไทยที่สะท้อนจุดเริ่มต้นของทุกการเปลี่ยนแปลง แม้ทรงเป็นพระธิดาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช แต่การเติบโตของเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีมิได้เป็นไปในเส้นทางที่สาธารณชนจะพบเห็นได้เสมอ หลายช่วงเวลาในวัยเยาว์ของพระองค์ถูกห่อหุ้มไว้ด้วยความสงบ ความเป็นส่วนพระองค์และบางครั้งความเงียบงันที่แสนเปราะบางจากโรงเรียนไทยสู่อังกฤษ พระองค์ได้รับการศึกษาที่หลากหลายทั้งในด้านวิชาการและศิลปะ แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ ความเงียบที่พระองค์ทรงดำรงอยู่มานานหลายปี ในสังคมที่เสียงดังกลบทุกอย่าง การไม่พูดออกมาของใครบางคนอาจเป็นการพูดที่ดังที่สุด ผู้นำแท้จริงไม่ใช่ผู้ที่พูดดังที่สุด แต่คือผู้ที่เงียบได้โดยไม่หายไปจากใจผู้คน ข้อคิดจากนักปรัชญาชาวตะวันตก แม้เรื่องส่วนพระองค์จะไม่ค่อยปรากฏในสื่อกระแสหลัก แต่สายใยระหว่างเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีกับพระราชบิดานั้นยากจะปฏิเสธ หลายภาพถ่าย แววตา และรอยยิ้มที่แสดงออกระหว่างสองพระองค์ เผยให้เห็นถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งและการยอมรับในตัวตนของกันและกัน ผู้สังเกตการณ์บางคนกล่าวว่า พระราชบิดาทรงเคารพในเสรีภาพและเอกลักษณ์ของพระธิดา ไม่บังคับให้ดำรงตามราชประเพณี แต่ปล่อยให้เติบโตด้วยตนเอง นี่คือการหล่อเลี้ยงแบบดินดีที่มิได้มองเห็นชัดในตอนต้น แต่ให้ผลลัพธ์อันแข็งแรงในเวลาต่อมา ความรักแท้ ไม่ใช่การควบคุมให้เป็นอย่างที่เราต้องการ แต่คือการปล่อยให้เขาเป็นในแบบที่เขาเลือกจะเป็น เมื่อเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีก้าวเข้าสู่วัยรุ่น พระองค์เริ่มมีบทบาทในกีฬาระดับชาติ ศิลปการออกแบบและการเป็นตัวแทนประเทศไทยในเวทีโลก แม้ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการเมืองหรือราชสำนัก พระองค์กลับส่องสว่างในเส้นทางที่ไม่มีเจ้าฟ้าหญิงพระองค์ใดเคยเดินมาก่อน และนั่นเองที่ทำให้บางคนเริ่มสงสัย ทำไมเธอจึงไม่เหมือนใคร เพราะโชคชะตาหรือเพราะการเตรียมการ ถ้าทุกคนเดินไปทางเดียว แล้วมีคนหนึ่งเลือกอีกทาง เขาอาจบ้า หรือเขาอาจรู้ทางลับที่ใครไม่เคยเห็น ตอนนี้คือจุดเริ่มต้นของการค้นหา ไม่ใช่เพียงเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ แต่คือเรื่องของคุณค่าและบทบาทของผู้หญิงคนหนึ่งที่อาจมีชะตาใหญ่กว่าที่ใครกล้าพูดถึง ในขณะที่เจ้าฟ้าหลายพระองค์ในประวัติศาสตร์มักถูกขีดเส้นทางชีวิตไว้ด้วยพระกรณียกิจในราชสำนักหรือบทบาทในกองทัพ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีกลับเลือกเดินอีกเส้นทางเส้นทางแห่งศิลปะ พระองค์ทรงศึกษาด้านแฟชั่นดีไซน์ ณ ประเทศฝรั่งเศส ในเมืองหลวงแห่งแรงบันดาลใจระดับโลกอย่างปารีส ท่ามกลางภาพรันเวย์อันหรูหรา และกลิ่นอายของศิลปะร่วมสมัย พระองค์มิได้เป็นเพียงนักเรียน แต่กลายเป็นผู้นำเสนอผลงานระดับคือชูบางครั้ง คนที่กล้าสวมสิ่งที่ไม่เคยมีใครกล้าใส่ คือคนที่กล้าเปลี่ยนโลกทั้งใบ พระองค์นำความงดงามแบบไทยผสมผสานกับสากล สร้างเอกลักษณ์สิริวัณณวรีสไตล์ซึ่งไม่ใช่เพียงแฟชั่น แต่กลายเป็นภาษาของอัตลักษณ์ และเป็นเสียงที่ทรงใช้พูดกับโลกภายนอกแม้ในความเงียบจากวังหลวง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีทรงปรากฏตัวในหลายเวทีนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นในฐานะนักกีฬา นักออกแบบ หรือนักการทูตวัฒนธรรม แฟชั่นของพระองค์เคยได้รับเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งของงานเฉลิมฉลองระดับโลก พระองค์ได้รับเชิญร่วม Paris Fashion Week ถึงหลายครั้งสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับเจ้าฟ้าไทยพระองค์ใดมาก่อน นี่คือรูปแบบใหม่ของอำนาจ ไม่ใช่พระราชอำนาจแบบเก่า แต่เป็นอำนาจทางวัฒนธรรม หรือที่เรียกกันว่า Soft Power อำนาจแท้ ไม่ใช่การสั่ง แต่คือการสร้างแรงบันดาลใจโดยไม่ต้องพูด เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีมิใช่เพียงหญิงงามในชุดไทย แต่คือหญิงที่กล้าออกแบบตัวตนของตนเองในโลกที่เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์ บางคนอาจตั้งคำถามว่า เหตุใดพระองค์จึงไม่ดำรงพระองค์ในบทบาททางราชสำนักอย่างเต็มรูปแบบ คำตอบอาจอยู่ในศิลปะที่พูดแทนใจ หรือในความสง่างามที่ไม่จำเป็นต้องประกาศ และในประเทศที่บทบาทของสตรีสูงศักดิ์มักถูกขีดกรอบไว้ล่วงหน้า การที่เจ้าฟ้าพระองค์หนึ่งเลือกทางที่ต่างออกไปนั่นเองคือความกล้าที่ยิ่งใหญ่ คุณค่าไม่ได้อยู่ที่บทบาทที่ใครให้ แต่อยู่ที่ความกล้าที่เราสร้างให้ตัวเอง เมื่อย้อนมองกลับไป เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีมิได้เพียงทำให้โลกจำเธอได้ในฐานะนักออกแบบ แต่เธอได้หล่อหลอมความเป็นหญิงไทยสมัยใหม่ผ่านทุกสิ่งที่พระองค์ทรงเลือกทำ เธออาจไม่เดินในขบวนแห่งพิธี แต่อาจเป็นผู้ออกแบบฉากหลังของประวัติศาสตร์ยุคใหม่ก็เป็นได้ ไม่จำเป็นต้องยืนอยู่แถวหน้าเพื่อเปล่งแสง เพราะแสงที่แท้จริงมาจากภายใน ในประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คำทำนาย คำพยากรณ์ และโหราศาสตร์ไม่เคยห่างจากแนวคิดเรื่องอำนาจ พระมหากษัตริย์ในอดีตหลายพระองค์ล้วนได้รับการทำนายว่าจะเป็นผู้เปลี่ยนแปลงแผ่นดิน และแม้ในโลกสมัยใหม่ คำถามนั้นก็ยังไม่จางหายไป หากดวงดาวชี้ทาง ความเงียบก็อาจเป็นเสียงที่ดังที่สุดในห้องบัลลังก์หลายปีที่ผ่านมา กระแสหนึ่งได้เงียบไหลอยู่ในสังคมไทย ว่าคำทำนายเก่าแก่บางฉบับชี้ไปยังเจ้าฟ้าหญิงพระองค์หนึ่ง ที่มิใช่เพียงงดงามและฉลาด แต่เกิดภายใต้ราหูบดบัง และจะฉายแสงเหนือความคาดหมายของทุกคน ผู้ที่สนใจโหราศาสตร์บางรายได้วิเคราะห์ว่า ตำแหน่งดวงดาวในวันที่เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีประสูตินั้น มีลักษณะโยคเกณฑ์แห่งผู้เปลี่ยนแปลง แม้เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีจะเป็นที่รู้จักในวงกว้าง แต่เมื่อกล่าวถึงแนวคิดเรื่องการสืบราชสันตติวงศ์ พระนามของพระองค์กลับไม่ค่อยปรากฏในสื่ออย่างเป็นทางการ เป็นเพราะพระองค์เป็นหญิง หรือเพราะพระองค์เลือกเส้นทางที่ต่างออกไป หรืออาจเป็นเพราะว่าสิ่งที่อยู่ในความเงียบคือสิ่งที่ถูกเตรียมไว้อย่างรอบคอบ บางครั้ง สิ่งที่ไม่ถูกพูดถึงคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และหากเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ไทย เคยมีหลายเหตุการณ์ที่ราชินีผู้เงียบ หรือเจ้าฟ้าผู้ไม่ปรากฏ กลับกลายเป็นกำลังสำคัญในการเปลี่ยนทิศทางของราชสำนัก ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารไหลเวียนเร็วเท่าแสง การพูดถึงคำทำนายอาจดูเป็นเรื่องล้าหลัง แต่ในสังคมไทย ความเชื่อกับอำนาจยังเดินเคียงกันอย่างแนบแน่น นักวิเคราะห์บางคนได้นำคำทำนายหลวงที่ระบุว่าผู้หญิงจากราชตระกูลจะมีบทบาทสำคัญในยุคแห่งความเปลี่ยนแปลง มาประกอบกับพฤติกรรมการปรากฏตัวของเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี เธอปรากฏเมื่อประเทศต้องการภาพลักษณ์ใหม่ เธอพูดเมื่อคนรุ่นใหม่เริ่มตั้งคำถาม เธอเคลื่อนไหวผ่านงานศิลป์และวัฒนธรรมเครื่องมือที่อ่อนโยนแต่ทรงพลังที่สุดในศตวรรษนี้ พลังของผู้หญิงไม่ได้อยู่ที่เสียงของเธอ แต่อยู่ที่จังหวะที่เธอเลือกจะเปล่งเสียง หลายคนอาจยังลังเลที่จะยอมรับว่าผู้หญิงสามารถมีบทบาทเป็นผู้สืบทอด แต่หากมองในแง่ของความเป็นผู้นำในศตวรรษที่ 21 คุณสมบัติที่เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีทรงมีความเข้าใจวัฒนธรรม วิสัยทัศน์ระดับโลก พลังแห่งศิลปะกลับตรงกับผู้นำในโลกยุคใหม่อย่างน่าประหลาด และหากคำทำนายหนึ่งกำลังเป็นจริง ผู้ที่ไม่ถูกเอ่ยถึง อาจคือผู้ที่ถูกเลือกโดยโชคชะตา สิ่งลึกลับไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีอยู่ แต่คือสิ่งที่ยังไม่ถึงเวลาให้ปรากฏ เมื่อพูดถึงการสืบราชสันตติวงศ์ สิ่งที่ถูกหยิบยกมาพูดถึงมักเป็นเรื่องสายเลือดเพศ และตำแหน่งในราชสำนัก แต่ในโลกปัจจุบัน คำว่าผู้นำกำลังเปลี่ยนความหมายในยุคที่การเมืองผันผวน ความศรัทธากำลังสั่นคลอน ผู้คนหันมามองหาผู้นำที่เข้าใจความรู้สึก ไม่ใช่แค่ผู้มีอำนาจตามกฎ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีอาจมิได้อยู่ในโครงสร้างอำนาจอย่างเป็นทางการ แต่พระองค์อยู่ในใจของคนรุ่นใหม่ และจิตสำนึกทางวัฒนธรรมของสังคมไทยยุคใหม่ ตำแหน่งอาจสืบทอดได้ด้วยสายเลือด แต่ความไว้วางใจต้องได้มาด้วยหัวใจ หลายปีที่ผ่านมา มีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้สังเกตการณ์เริ่มตั้งคำถาม ทำไมเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีจึงมักปรากฏตัวในพิธีสำคัญ ทำไมแฟชั่นของพระองค์จึงถูกใช้เชื่อมโยงกับความเป็นไทยระดับสากล และทำไมทุกการเคลื่อนไหว แม้เพียงเล็กน้อย จึงมีน้ำหนักระดับนโยบายวัฒนธรรม สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงบังเอิญหรือเป็นการจัดวางอย่างแยบยลจากฟากฟ้า หรือผู้มีอำนาจเบื้องหลัง โชคชะตาคือคำที่มนุษย์ใช้เรียกสิ่งที่เราไม่กล้ารับว่าเป็นการเลือก สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ชัด คือเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีแทบไม่เคยพูดถึงบทบาททางการเมืองหรือเรื่องราชบัลลังก์ แต่ความเงียบนั้นกลับไม่เคยว่างเปล่า พระองค์ทรงแสดงจุดยืนผ่านแฟชั่น พูดผ่านนิทรรศการ เคลื่อนไหวผ่านการประกวดกีฬา และบอกเล่าอัตลักษณ์ไทยผ่านเวทีโลก เงียบ แต่ทุกก้าวมีนัยสำคัญ เรียบ แต่ทรงพลัง บางคนใช้คำพูดสร้างอนาคต แต่บางคนใช้การมีอยู่ของตนเองสร้างความหวัง แม้ว่าคำทำนายอาจชี้ไปยังเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี แม้ว่าสังคมจะเริ่มตั้งคำถาม แต่คำถามที่แท้จริงอาจไม่ใช่ว่าพระองค์จะเป็นผู้สืบทอดหรือไม่ คำถามที่แท้จริงคือ พระองค์จะเลือกหรือไม่ และหากพระองค์ไม่เลือกจะครองตำแหน่ง แต่อุทิศตนเพื่อสร้างแรงบันดาลใจทางวัฒนธรรม ก็อาจเปลี่ยนโฉมหน้าของราชาในศตวรรษใหม่ไปอย่างสิ้นเชิง ผู้นำไม่จำเป็นต้องอยู่บนบัลลังก์ แต่อยู่ในหัวใจของผู้คน ตลอดหลายบทที่ผ่านมา เราค่อยๆ เปิดม่านแห่งความเงียบที่รายล้อมพระนามของเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี เธอไม่เคยประกาศว่าอยากเป็นอะไร ไม่เคยเรียกร้องตำแหน่งใด แต่กลับปรากฏในทุกพื้นที่ที่สำคัญของความเป็นไทย คนที่ไม่ต้องพูดว่าข้าคือผู้นำ แต่ผู้คนหันมาเดินตาม นั่นแหละคือผู้นำที่แท้จริง ในขณะที่บางคนยังถกเถียงเรื่องลำดับราชสันตติวงศ์ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีกลับเลือกสร้างบัลลังก์แห่งความคิดสร้างสรรค์ ที่ไม่ขึ้นกับรัฐธรรมนูญหรือสายเลือดเพียงอย่างเดียว เธอเปลี่ยนเวทีแฟชั่นให้เป็นเครื่องมือทางการทูต เปลี่ยนการวิ่งมาราธอนให้กลายเป็นแรงบันดาลใจ เปลี่ยนความเป็นหญิงให้กลายเป็นความกล้าสตรีที่แท้ ไม่ใช่ผู้ที่อ่อนหวานเสมอไป แต่คือผู้ที่อ่อนโยนในขณะกล้าหาญ เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่คำพยากรณ์โบราณที่กล่าวถึงหญิงผู้จะนำแสงสว่างในยุคแห่งความเปลี่ยนแปลง บางคนอาจมองว่าเป็นเรื่องของโชคชะตา แต่บางคนอาจเริ่มตระหนักว่าคำทำนายนั้นอาจไม่ได้รอวันเป็นจริง แต่กำลังเกิดขึ้นในทุกลมหายใจของปัจจุบัน และหากเป็นเช่นนั้น เราทุกคนก็คือประจักษ์พยานของการเดินทางเงียบๆที่อาจเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล เธอคือผู้หญิงที่เติบโตใต้เงาของราชวงศ์ แต่ไม่ยอมให้เงานั้นบดบังอัตลักษณ์ เธอเลือกเป็นแสงของตนเอง แม้จะอยู่ในห้องที่ไม่มีใครเปิดไฟให้ และบางที แสงนั้นก็กำลังส่องนำเส้นทางใหม่ให้ราชวงศ์ไทย ในแบบที่ไม่มีใครเคยจินตนาการ แสงที่ส่องจากภายในคือแสงที่ไม่มีใครดับได้ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางผ่านเรื่องราวนี้ ในโลกที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน บางครั้งคำถามดีๆ ก็เพียงพอที่จะเปิดโลกใบใหม่ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีอาจไม่ใช่ชื่อที่ถูกพูดถึงในคำสั่งของราชสำนัก แต่เธอคือคำตอบที่อยู่ในใจของคนไทยจำนวนไม่น้อย วิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยทีมงาน WangLuangChannel ด้วยความเคารพและรักในสถาบัน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแบ่งปันหากท่านรู้สึกถึงพลังของผู้หญิงคนนี้ มงกุฎไม่จำเป็นต้องวางบนศีรษะ แต่อยู่ในวิธีที่เธอเดิน